ตอนนี้นะครับเราก็ได้พบกับปลาตัวใหญ่เป็นตัวแรกนะครับ โอ้นี่คันนี้นี่โคตรหมาเลยนะเรามาลุ้นดูนะครับว่าใหญ่แค่ไหนครับผมโอ้ดูคันคันงงครับมามีแน่มีแน่โอ้คันหนักขนาดนี้เฮ้ยยาวๆยาวๆมาแล้วล่ะเฮ้ยยาวอยู่ทุกคนยาวอยู่ยาวอยู่ใช้ตะขอแล้วครับในการช่วยยกขึ้นโอ้โหตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ โอ้ยนี่คนมาอีกแล้วนะครับรอบดึกนะครับโอ้โหมาแบบไม่ยั้งมาเรื่อยๆนะครับในช่วงท้ายเรือนะครับเด็กท้ายเรือนะครับโอ้โหยังแจ่มจรัสเลยครับมาแล้วมาแล้วเกยนะครับตัวใหญ่ด้วยทุกคน ครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันมานานนะครับกับภารกิจที่เราต้องออกไปตามล่าหาใช่ครับและนี่ก็เป็นวิธีการนะครับที่เราจะต้องเดินทางแล้วนะครับจากกรุงเทพนะครับเพื่อเดินทางมาที่จังหวัดตราดอีกครั้งนะครับนี่ก็เป็นเวลา ตี 5:55ก็ได้พักผ่อนกันนิดเดียวนะครับหลังจากที่เตรียมอุปกรณ์กันมาทั้งคืนนะครับซึ่งใครบางคนก็ยังนอนหลับไม่ตื่นนะครับนั่นก็เป็นโชเฟอร์ของเรานะครับพี่โชเฟอร์ของเรานะครับแล้วก็ใครที่ฟื้นแล้วก็ ใครที่ฟื้นแล้วหรือยังไม่นอนก็ต้องมาแพ็คของนะครับขึ้นรถแบบนี้นะครับวันนี้เราจะเอารถไปทั้งหมด2คันนะครับด้วยกันนะครับก็จะเป็นคันใหญ่นู้นนะครับนู่นเลยแล้วก็สี่ประตูคันนี้นะครับกำหนดการที่เดินทางของเราเนี่ยก็คือ ตี 5:30ใช่ครับล้อหมุน ตี 5:30แน่นอนแล้วก็วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นมากครับดูจากสีหน้าเจ้าไรเฟิลนะครับไรเฟิลเย็นไหมลูก <laughs> นะครับเย็นแน่นอนครับวันนี้โอ้โหตอนนี้ที่กรุงเทพเนี่ยอยู่ที่25องศานะครับเซลเซียสใช่มันจะเป็นอุณหภูมิที่เย็นเยือก มันอาจจะทำให้คุณนั้นแข็งตายได้เลยทีเดียวโอ้พระเจ้านั่นคุณพกน้ำแข็งมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหเย็นขนาดนี้คุณยังพกน้ำแข็งอีกเหรอโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยตอนรถออกเนี่ยเรามาคุยกันใหม่นะครับตอนนี้ขออนุญาตแพ็คของอีกสักนิดนึงนะครับไปครับ โอ้พระเจ้า
3 วันครับกินไข่อย่างเดียว
และนี่ก็เป็นเสียงแรกนะครับของการสตาร์ทเครื่องของเรานะครับเราจะได้เดินทางกันออกจากสถานีกรุงเทพนะครับในเวลาที่ 6 โมงเช้านะครับ เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มขยับรถขยับรานะครับหลังจากที่แพ็คสัมภาระขึ้นรถกันเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากซอยเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วันนี้เราจะเดินทางมาทั้งหมด2คันด้วยกันนะครับก็มีภารกิจทั้งหมดนะครับ8ชีวิตนะครับซึ่งเป็นภารกิจเอาตัวรอดบนเรือนะครับ กับภารกิจที่เราต้องท้าทายนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับและซึ่งตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่เดินทางนะครับแล้วจากนั้นก็ไปครับ let's go ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:30 น.นะซึ่งเราจะต้องแวะจอดโอเคตอนนี้ก็ถึงตัวเมืองตราดนะครับ ตรงข้างซ้ายนะตรงด้านซ้ายจะมีมันเป็นร้านที่ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าสินค้าเนี่ยเขาแน่นมากนะมีโหทุกอย่างเลยจริงๆสิ่งที่คุณอยากได้ที่นี่มีหมดนะครับแต่โอเคไปกันนะครับเป็นภารกิจลำเลียงสินค้าขึ้นรถนี่เป็นการแจกสินค้านี่คืออะไรยาแก้เมาก่อนลงเรือนะครับเราต้องรับประทานทุกครั้งก่อนลงเรือครึ่งชั่วโมง
ยาตัวนี้มาจากประเทศไหนครับ
มาจากญี่ปุ่นครับยาญี่ปุ่นจะเป็นลักษณะนี้นะนี่ยาแท้ มันจะเป็นยาที่แก้เมาเรือได้เดี๋ยวตอนนี้เราไปช็อปกันดีกว่า อยู่ในช่วงภารกิจตุนเสบียงขึ้นเรือด้วยงบ 3,000 บาท 2 คันรถเลยนะ เป็นมาตราศึก เมื่อภารกิจลำเลียงเสบียงของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อนะครับไปเลยยาวเลย ไปเดินทางกันต่อ Let's go สำหรับในคลิปนี้ต้องบอกเลยว่า อยากจะพาเพื่อนๆมาทุกคนนะครับเพื่อนๆที่อยากจะมาเนี่ยก็ถามมาเยอะมากว่าไปด้วยได้ไหมจริงๆอยากจะชวนมานะแต่ว่าติดตรงที่ว่าจำนวนของเรือเนี่ย เขาบังคับนะครับว่าไม่เกิน8ท่านเท่านั้น ก็ทีมผมก็มีอยู่8คนนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยรอบหน้าถ้าเกิดจองเรือใหญ่ได้นะครับ จุคือ32คนเนี่ยก็จะชวนมานะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มาในรอบนี้นะ แต่รอบหน้าถ้ามีโอกาสได้จองเรือใหญ่ได้เนี่ยก็คือจะชวนมาทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ใกล้ถึงท่าเรือแล้วนะครับเป็นบ้านน้ำเชี่ยวซึ่งจะเป็นคลองนะครับเราขึ้นเรือแล้วไม่ได้ถึงทะเลนะมาอยู่ในคลองนะฮะแล้วก็ออกจากคลองมาเนี่ยก็ถึงจะออกไปนอกอ่าวนะครับเดี๋ยวก็ได้ดูบรรยากาศกันนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับกับท่าเรือของเรา นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ภารกิจลำเลียงเสบียงสิ่งของลงจากรถก่อนนะเพื่อที่จะขึ้นเรือกันตามกำหนดการของเราเนี่ยเรือออกตอนประมาณบ่ายโมงเป๊ะนะครับซึ่งถ้าเกินไปกว่านี้เนี่ยระดับน้ำในคลองจะลดลงซึ่งเรือก็ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะฮะเราจำเป็นจะต้องขึ้นเรือก่อนบ่ายโมงนะครับ เสบียงสุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็น น้ำสมุนไพรนะครับพลังใบสดชื่นใช่ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นกับภารกิจลำเลียง เสบียงสัมภาระแล้วก็ลำเลียงขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิวนะครับว่าบนเรือน่ะมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หลับที่นอนเนี่ยเราจะนอนกันยังไงที่อยู่ที่กินน้องอ้วน ข้างบนมีแอร์ป่ะ อ๋อแล้วเรือไต่โก๊ก็ไม่ได้ออกเหรอวันนี้
วันนี้ลุงแต่เขาออก
อ๋อออกเหรอมีลูกค้าใช่ไหม นี่ครับทุกคนเป็นเรือลำใหญ่นะลำใหญ่กว่าเดิมนะซึ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่เราเคยมานะ นี่ก็เป็นน้ำใบบัวบก นะ เจ๊ครับตอนนี้มีลูกเรือกี่คนครับเนี่ย
สามค่ะ
ออกไปทั้งหมด3ล้มไต่ใช่ไหมครับ
สายสี่ค่ะ
อ๋อไต่สี่โอ้สบายแล้วเราเต็มมาตาศึก นะสู้ๆเอาละครับและนี่ก็เป็นเสียงแรกนะครับของทริปนี้นะครับที่ได้ออกเดินทางกันในเวลาเที่ยง9 นาทีโหนี่เที่ยง9 นาทีเป๊ะๆเลยเนี่ยขอดูในการหน่อยพี่เที่ยง9 นาทีนะโหสวยๆเลยเลขสวย ก็หวังว่ารอบนี้นะฮะเราจะปะชาดาอีกแล้วนะครับส่วนในรอบของรอบนี้นะครับก็จะเป็นเรือที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์กันว่าที่หลับที่นอนนอนตรงไหนบางคนสงสัยว่าเวลาปวดท้องจะเข้าห้องน้ำเข้ายังไงนี่ครับห้องน้ำในเรือนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลยสบายครับอาบน้ำได้ด้วยนะครับมีห้องอาบน้ำข้างในให้เลยนะฮะแต่ต้องย่อตัวนิดนึงนะไม่เหมาะสำหรับคนตัวสูง เป็นไงบ้างเอฟข้างบนดีป่ะ ดีป่ะ นี่มีคนมาจับจองนะครับพื้นที่ใช้สอยทางด้านบน
จะนอน24 ชั่วโมง
จะนอน24 ชั่วโมงอีกแล้วเหรอ
ครับ
เรือลำนี้กว้างมากครับทุกคนกว้างมาก ที่นอนมีทั้งหมด2ชั้นนะครับต่างจากคราวที่แล้วนะ มีนอกกระชานทางด้านนู้นนะแล้วก็ทางด้านล่างนี่ก็ต้องมุดเอาหน่อยนะโหถือว่าสุดยอดก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าการเดินทางในครั้งนี้นะครับจะทำให้พวกเราสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับ การตกปลานะครับตอนนี้นะครับเราได้เดินทางออกจากท่าเรือแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะมุ่งตรงไปที่จุดไดหมึกนะครับเป็นที่แรกหมายแรกของเรา และเพียงเราใช้เวลาไม่นานนะครับหลังจากที่ได้เดินทางออกจากท่าเรือมาเมื่อสักครู่นี้ครับ เราก็เดินทางมาถึงปากอ่าวนะครับนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจุดมุ่งหมายของเราก็คือเป็นช่องแคบระหว่างเกาะช้างตรงด้านนู้นนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกว่าผมจะไปนอนผมนอนไม่หลับนะมันนอนไม่หลับเพราะว่าเครื่องยนต์ดังมากครับช่วงท้ายเรือนะครับตอนนี้ต้องขออนุญาตมานั่งรีวิวหน้าเรือก่อน แล้วก็ สำหรับวันนี้เนี่ยพี่เค คิดไว้ว่าไงว่าจะ calling หรือว่าอะไร
เดี๋ยววันนี้ก็ ใจหมึกนะครับคืนแรกหาเหยื่อ
เราเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์เพราะว่าเรามีประสบการณ์มากมายนะครับ
ใช่ครับ
เราเตรียมปลาหมึกตายมาใช่ไหมครับบอสขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อย
อะไรอ่ะ ไม่เคยได้ที่นะ แม่งไล่กูอยู่ท้ายแถว
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมีการภารกิจนะถ้าเกิดใครได้ปลาตัวใหญ่หรือว่าเป็นหัวหน้านะ1 วันเลย1 วัน ไม่ว่าจะเป็นนายช่างหรือสารวัตรไม่เกี่ยวนะครับ ใครได้ปลาตัวเล็กนะถือว่าไปอยู่ท้ายแถวก่อนนะอันนี้คือการแข่งขันนะ เราจะมีการโปรโมทวันต่อวันนะครับว่าใครได้ปลาเล็กปลาใหญ่นะครับเอฟสู้ไหม
โอ้ย
สู้นะครับ
หัวหน้าเลยวันนี้
วันนี้เอฟจะเป็นหัวหน้า
เปิดมาหัวหน้าเลย
วันนี้เอฟจะเป็นหัวหน้าใช่ไหม หัวหน้า ไอหัวหน้าก็คาดว่าทิศทางของเรือจะเดินทางไปทางฝั่งนู้นนะครับพอออกไปจะอ่าวเกาะช้างเดี๋ยวจะเจอที่เก่านะครับที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับจะเป็นแบบรีสอร์ทซ้ายขวานะครับนะสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องเก็บบรรยากาศโอเคไปครับ ก็พอถึงเวลาใกล้จะเย็นนะครับทุกคนก็จะมาเตรียมอาวุธนะครับของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็เป็นอีก signature นะครับ ที่เรามานำเสนอในวันนี้นะครับ โคตรหนักอะบอกตรง ก็ เรียกว่าตอนนี้ใครมีของดีนะครับ ต้องเอามาปล่อยแล้วครับ ไหนวางไหนมาไหนโชว์เลย โอ้ยสวยมากสวยมากของแต่ละคนนี่ก็ไม่แพ้กันนะครับแต่มาดูว่าของแพงจะแดงหรือเปล่า <laughs> โอเค ขอตัวไปประกอบตัวก่อนนะแต่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับโอ้โหสวยงามมากครับทุกคน นี่เลย โอ้โหไกด์แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนมาก่อนนะแปลกๆนะ ใครเคยเห็นบ้างก็มาบอกมากล่าวผมใต้คอมเมนต์บ้างนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ ก็ซึ่งผมไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเวลามาเนี่ยผมก็จะถ่ายไว้ตลอด ส่วนตรงนี้ก็สวยงามเหมือนเดิมครับ เป็นเหมือนกับว่าจุดสุดท้ายนะครับของปลายเกาะช้าง หลุดจากตรงนี้ไปเนี่ยเราก็จะไปทางด้านนอกนะครับ ของอ่าวไทยนะครับ เพื่อนๆคนไหนเคยมาก็มาพูดมาคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ หลังจากที่ออกไปเนี่ยเราจะใช้เวลาอีก1 ชั่วโมงนะครับ เดินทางออกไปที่หมายนอกก็คือเราจะต้องจอดเรือเพื่อได้หมึกก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีตัวมากน้อยแค่ไหนนะก็ต้องวัดดวงกันดู นะครับ ก็ฝากเอากำลังใจช่วยกับพี่เคและทีมงานพวกเราด้วย ตอนนี้ก็สารวนอยู่กับการประกอบเบ็ดนะครับ วันนี้มั่นใจมากแค่ไหน
มั่นใจมากแค่ไหนครับยังไงเปลือกโลกเป็นของผมครับวันนี้
ทีมงานเลยนะ
งัดเปลือกโลก
ทีมงานงัดเปลือกโลก
ใช่อ่ะ
เนี่ยคนพ่อคนแม่ลอก
<laughs> นี่แหละครับเหตุผลที่บอกว่า
แค่เปลือกโลกใช่ไหมโอ้ไม่โคตรใหญ่จริงๆแม่งเดี๋ยวเท่ากำปั้นนะดูดิ
แกะเปลือกโลก
ใช่ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหมายที่เราจะต้องไดหมึกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราจะต้องหย่อนสมอลงที่พื้นท้องทะเลเป็นครั้งแรกแล้วนะครับ ตั้งแต่เราออกเดินทางมา ใช่ครับ ซึ่งในคืนนี้นะครับ เราจะพักกันที่นี่นะฮะก็จะมีการไดหมึกตรงบริเวณนี้เลยนะฮะก็ไม่ไกลไม่ไกลจากชายฝั่ง แต่ว่าเรานั่งเรือมาก็โดยประมาณนะครับ2 ชั่วโมงเต็มๆไปแล้วครับทุกคนตอนนี้สมอถูกทิ้งลงไปแล้วฮะ สมอแรกของเรา และสมาชิกใหม่ของเรานะครับ ที่เราอยากจะขอเปิดตัวแล้วครับนี่ก็คือพี่ปองแล้วนะครับสมาชิกใหม่นะครับ แล้วก็พี่รุธนะครับนวลเลย นะมีเสื้อด้วยฮะ มีเสื้อทีมงาน
สนใจติดต่อได้นะครับเนี่ย
ติดต่อได้ที่ใครครับ
พี่นพเจ้าของเพจเลยครับ
<laughs> โอเคนะครับ ก็ ฝากทักกันเข้ามาได้นะครับ เสื้อDIY By ช่างนพนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเบ็ดนะครับ เป็นเวลานัดหมายแล้วก็ทานข้าวนะครับข้าวเย็นนะครับ เหมือนเป็นมื้อแรกที่เราได้คุยกันไว้ว่าเราจะพักทานข้าวกันที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอเวลาที่การไดหมึกช่วงเวลาของที่เวลาเที่ยงคืนนะครับ มันจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันต่อนะครับ ใน EP ที่1เรือไม่ต้องกว้างใหญ่ไพศาลด้วยมานั่งกระจุกอย่างเงี้ย ไปพายเรือบ้างไปทำงาน
มันคือกำลังใจครับ คุณคือความหวังของหมู่บ้าน ถ้าคุณไม่ได้ก็คืออดทั้งลำเลย
ทั้งลำเลยเหรอ
ใช่คุณไม่มีอะไรกินเลยนะ
โหกดดันน่าดูเลย
คุณต้องทำให้ได้
ขยี้ดีจริงๆทีมงานเนี้ยทีมงานอะไรนะแพ้เปิดโลก
แกเปิดโลก
ไม่มีที่จะตั้งนะทีมงานแงะเปลือกโลก เอาจริงๆนะผมมาตกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแล้วแม่งก็ไม่แดกเลย เนี่ยแม่งไม่กินเลยนะ ได้ข่าวแว่วๆมาเขาบอกว่าถ้ามีปลาไม่มีหมึกมีหมึกไม่มีปลาเราจะมาเอาหมึกก็จะไม่มีปลาไม่รู้จะมาเสียเวลานั่งตกทำไม เดี๋ยวผมต้องเก็บเบ็ดก่อนนะแล้วก็ไปพักกันดีกว่า ช่วงของวันนี้นะหลังกินข้าวเสร็จช่วงเที่ยงคืนผมจะพาทุกคนมาชมวิธีการไดหมึกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่ามันจะตื่นเต้นเร้าใจแค่ไหนนะตอนนั้นช่วงนั้นช่วงไฮไลท์เลยแต่ตอนนี้ผมก็ต้องขออนุญาตเอาเบ็ดขึ้นก่อนแล้วกันเนาะพอก่อนเมื่อยนี่กูนี่กล้ามใหญ่แล้วเนี่ย มันมีปลากินนะครับแถวนี้ ซึ่งก็ต้องรับสภาพ นะความหวังของหมู่บ้านก็คือคงจะต้อง พอ จบนะก็ประมาณนี้
แต่เรามีปลาดุกทะเลอยู่นะ
ใช่ผมจะรีวิวปลาดุกทะเลให้ทุกคนชมนะแต่ปลาดุกหัวตัดทิ้งลงทะเลไปแล้วนะ มีแต่ตัว เดี๋ยวได้เจอแน่นอนผัดเผ็ดปลาดุก นะครับสำหรับอาหารมื้อแรกของเราในวันนี้ ไป เผลอแป๊บเดียวนะครับพี่ๆก็เอาอาหารมาส่งแล้ววันนี้มีกี่เมนูครับพี่ สองเมนูนะครับเมนูแรกของเราคือผัดผักหมูสับนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็ปลาดุกทะเลนะครับ ก็เมนูที่สองมาแล้วลบมาแล้วมาดูว่ามันจะน่ากินขนาดไหนโอ้โหนี่ครับทุกคน ตอนที่เดินมากินมันมาก่อนนะ เอาอีกแล้วไอ้แก้ว ทีแรกก็ไม่หิวนะพอเห็นปุ๊บอยากเลยที่เข้ามาหลบโอ้หลบเข้ามาบริการถึงที่ สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะการอยู่การกินบนเรือนั้นเป็นยังไงนะครับสำราญก็อยู่ที่ภาคพื้นดินอีกนะที่ว่าอยู่ที่เนี่ยอยู่สักเดือนนึงก็อยู่ได้ เดี๋ยวยังไงก็ต้องนะไปกินข้าวดีกว่า ไปกินข้าว และชั่วโมงนี้นะครับก็ใครกินก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับ ส่วนผมแล้วชอบปลาดุกชิ้นเล็ก นะโอ้เด็ดมากเด็ดมากเลยครับทุกคนโอ้ดูดิ สุดยอดปลาดุกทะเลใช่ อันนี้ไม่ได้ตกได้นะ ซื้อมาจากริมตลิ่ง นะ ก็เป็นผัดปลาดุกนะครับ เป็นเมนูยอดฮิตของเรานี่เองนะครับบรรยากาศแบบนี้นะแล้วก็นี่นะข้าวสวยร้อนๆนะ ไปลุยทุกคนลุยลุย และนี่ก็คืออีกหนึ่งบรรยากาศนะครับของพระอาทิตย์ตกดินนะครับซึ่งเรามองเห็นจากทางด้านในเรือนะครับมองออกไปนะครับ สวยงามมากครับทุกคน ใกล้ตกแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเราคงจะต้องพักผ่อนก่อนนะฮะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วงนี้เลยนะครับจะมีสมาชิกนะครับบางท่านที่ยังไหวๆอยู่ก็เดี๋ยวจะลองตีดูก่อนนะครับเหยื่อปลอมนะครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ยคงต้องขอประทานอภัยอย่างสูงเลยนะครับซึ่งไม่สามารถพาท่านผู้ชมเนี่ย มาชมได้แล้วตอนนี้ต้องขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ยลงมาแน่ๆครับการไดหมึกครั้งแรกรอบแรกของเรานะครับ ก็ คงต้อง ไปครับไป และในระหว่างที่ผมขอตัวไปนอนก่อนอันนี้ไม่เป็นการเสียมารยาทนะฮะพอตื่นขึ้นมาครับทุกคน
ผมพลาด
นะผมพลาดเหรอ
ต้องไปต่อหางแถวเลย
ใช่จริงๆผมพลาดแล้ว
โดนปล้นเป็ด
วันเนี้ยเบ็ดก็เบ็ดผม
ผมโดนปล้นด้วย
เอาแล้ววะคืนนี้ ดูครับดูครับ เอ้ยหลุด
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายลงลงลงตายเดี๋ยวตาย
ครับ นี่มาอีกตัวแล้วครับเนี่ยฝีมือของพี่รุธ
ผมแค่ดึงขึ้นมาอยู่ดีๆมันติดเลย
แค่ดึงขึ้นมาเฉยก็ติดเลยเหรอ
ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันกินตอนไหนเลยเนี่ย
โอ้โหนี่ดูเขาคมโคตรคมเลย
เป็นไงนะ
ไม่อยากคุยแล้วทางฝั่งนู้นผมแค่ดึงขึ้นมาเฉยมันก็ติดขึ้นมาเลยเมื่อกี้พี่เห็นแววตาเอง
คนมันจะได้นะ
ได้แต่ว่าหมึกครับช่วงนี้
โดนปล้นไปแล้ว
มาอีกแล้วเหรอไหน
ได้ได้ได้ไหม
ไหนนี่ขนาดว่านั่งเฉยๆเนี่ย
เฮียกูนอนแล้วไอ้เฮีย
เบื่อเหรอ
เบื่อแล้ว
นี่ตกจนเบื่อเหรอ
เออโอ้ได้เป็นร้อยตัวแล้วเนี่ย
ตกจะหลับแล้วพี่
โอ้ได้เป็นร้อยตัวครับตอนนี้ขออนุญาตไปสัมภาษณ์พี่เคก่อน พี่เคนี่ใช้เบ็ดอะไรครับเนี่ย
โกงครับ
โกงโหนี่ใช้เบ็ด2ตัวเลยพี่เนี่ย พี่มันโคตรเอาเปรียบเพื่อนเลย
หลับมาไง
หลับมาเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
ตื่นมาทำเกมหน่อย
อ๋อเพิ่งตื่นมา
2-1 อ่ะ 2-1
ไม่ คนอื่นเขาได้ไปหลายตัวใช่ไหมอันนี้มาเดี๋ยวมาไม่ทันใช่ไหม
เห็นมาอีกทีนึงไม่รู้ใครมานอนอยู่ข้าง
เคศักดิ์ศรีเองกับพี่ก็พอๆกันแล้ววะ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับทุกคนโหมันโคตรเยอะเควันนี้ไม่ใช่หัวหน้ายอมเขาไปก่อน พี่ยังยอม
วันนี้ไม่รีบ
<laughs> พี่ยังยอมเลยหัวหน้า อยากกินอะไรบอกผมนะอยากกินอะไรบอกได้เลย
ดูไว้
ครับครับหัวหน้าให้เป็นหัวหน้า24 ชั่วโมงนะทีมงานเงี้ยเปิดโลก มาทีมงานไม่ต้องกลัว
ล่วงน้ำนั่งหลับตา
เฮ้ยพูดกันอย่างนี้ก็หัวหน้าไม่ได้ หัวหน้าจะง่วงไงหัวหน้าก็ยังคือหัวหน้าเบียร์
จริงไหม
นี่ดู อันนี้เป็นมือสมัครเล่นนะครับเพิ่งมาใหม่เลยป้ายแดงแกะกล่องทั้งคู่เลย อันนี้คือปรมาจารย์นะครับเป็นหัวหน้าในภาคที่แล้ว คือซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาเป็นหัวหน้า
ตอนสุดท้าย
ไปหาดูเอานะซีซั่นที่แล้วเขาเป็นหัวหน้าเลยนะเบียร์นั่นนะไปนี่แล้วไปนี่แล้ว โอ้นี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวลงดิเอาลงดิ
เดี๋ยวเอาเลยค่อยๆดึงค่อยๆดึงนะค่อยๆดึง
เดี๋ยวลงดิ น่าขึ้นมา 30 แล้ว
เฮ้ยติดเอาแล้วติดเอาแล้วเร็วโอ้มาแล้วโอ้เอาไปแดกแล้ว
เบียร์มันช้าเบียร์ช้าเบียร์
มองไม่เห็นมันอยู่ใต้
โอ้ไปแดกแล้ว นี่ดูนี่พี่เขานั่งชิวหัวหน้าผมนี่หัวหน้าผม
ใช่หัวหน้าเผ่าครับวันนี้
โอ้ดู
ให้หัวหน้าเป็นหัวหน้า24 ชั่วโมงอะตอนนี้มีใครแซงคุณได้แล้วคุณเป็นหัวหน้าโอ้โหนี่จากแบบอันดับ8นะเนี่ย
ใช่
ขึ้นมาอันดับที่1เนี่ย
เหนือความคาดหมาย
ดูนี่โอ้โหมาอีกแล้วพี่โอหัวหน้าผมแน่นอนจริงๆเลย แต่คนบ้าขนาดนั่งหลับตกก็หมึกกันยังได้เพียบเลยนะ แปลกแปลกแต่คนตั้งใจตกทำไม่ได้ นี่คนตั้งใจ พอเหรอเอฟพอแล้ว พอแล้ว
ปล่อย
พอ
ยังไม่กิน
ไม่กินเลย
โคตรท้อ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละชีวิตนะ
พี่ก็ไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
เอ้าเหรอ
ไปนอนกันนะ
พวกเดียวกันเหรอ
ไปนอนกันนะ
พี่ปอได้กี่ตัวครับปลาหมึกพี่10ยัง10 ตัวนะโอ้โหนี่แฮตทริกแล้วแฮตทริกแล้ว นอนเลยใช่ปะ วันนี้ถือว่าเป็น the winner 1 วัน ได้ไปกี่ตัวได้ไป20ตัวไหมเหรอ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดวันนี้คุณเป็นหัวหน้า1 วันนะ3 วันเหรอ ไปแล้วทุกคนหัวหน้าโอ๊ะของเรานะครับหัวหน้าเผ่า ตอนนี้ปลาหมึก2ตัวนะครับปลดประจำการเรียบร้อยนะครับเพราะเหตุใดไปฟังนะครับจากผู้เชี่ยวชาญด้านการตกปลาหมึก
ไม่พูดเยอะจาน
เพราะอะไรฮะท่อทำไม
การน้ำหนักไม่ถูกพี่
อากาศน้ำหนักไม่ถูกแค่
โหต้องตามใจแล้ว
เขาตกได้ไงตอนที่มันมีตัวเดียวเขาตกได้อยู่ไงพอคุณมาคุณใส่2ตัวไงคุณโกงเพื่อนเนี่ย <laughs> ก็สำหรับใครหลายๆคนนะที่เคยนะครับเคยมาตกหมึกกลางทะเลเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ปกติเลยก็แต่สำหรับที่คนไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นวิธีการนะครับในการตกหมึกก็จะประมาณนี้นะครับผิดถูกประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยกันนะครับเพราะว่าพวกเรานี่ก็ไม่ได้เซียนเท่าไหร่นะฮะแค่มาหาเหยื่อตกปลาเฉยๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคืนแรกของเรานะครับกับการไดหมึกครั้งยิ่งใหญ่ ไปครับ อุ้ยชัดเจนสวยงามครับสวยงามครับ แล้วผมก็ได้ไปอีกตัวนะครับตัวที่2โอ้โหนี่2ตัวติด ในเวลาไม่ถึง2 นาที โอ้โหสุดยอดนี่เรารอคอยกันมานานนะครับโอ้โหตัวใหญ่ด้วยทุกคนดูสิโอ้โหใส่สี่คนเลยปะ
ใหญ่ใหญ่ไหม
เดี๋ยวโอเค เอฟดูไว้เอฟดูไว้ เอฟดูไว้ ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม
เรามาที่หลังเราแบบมาเงียบ
ปกติเราเป็นนักล่าเหยื่อไงเราเป็นนักตกปลา เราไม่ใช่เป็นนักตกหมึกใช่ไหม
ส่งให้เด็กมันดู
ต่อให้เด็กมันดู
ส่ง
ไอ้ตัวนี้กินหมึกช็อตใช่ปะ จากที่มาสักครู่นี่ครับได้มาหนึ่งตัวนะตอนนี้ทีมงานของเรานะครับอยากจะขอลองนะครับขอลองครั้งแรกเคยไหมถามจริงเคยมาก่อนไหม เพิ่มเข้าไปเลย โอ้โหสดจากทะเลครับทุกคนเคยไหมถามจริง อ๋อเคยอยู่แล้วครับ มันจะกรุบนะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่แนะนำให้กินนะแต่ว่าลองได้นะครับ เป็นหมึกช็อตเป็นเนื้อสดๆโอ๊ย โมโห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 
อยากดีกว่า
โอ้
โมโห
โมโห อยากดิ้นดีนะ เป็นไงรสชาติสดไหม ใส่นี่แล้วใส่เลยใส่เลยหมดเลย อันนี้เป็นตัวที่3นะครับที่เราลองชิมกันวันนี้ครับ สำหรับคนที่ชอบและไม่ชอบนะครับ เป็นคำ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับหนึ่งทางเลือกนะสำหรับคนชอบและไม่ชอบบางคนก็บอกว่ามันไม่อร่อยมันคาวนะ บางคนที่ชอบเฮ้ยพอกินได้แล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันสดๆอยู่นะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อความชอบของแต่ละบุคคลนะครับก็เล่นกันแล้วหมึกช็อตนะครับก็ตัวสำหรับรอบดึกหลังจากนี้ไม่นานนะครับก็จะมีการครอบอวนนะครับก็คือการล้อมหมึกนั่นเองนะครับแล้วก็ไปดูว่าคืนนี้จะได้เยอะหรือเปล่านะต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับลุ้นไปด้วยกันครับ ครับกับเวลาที่เรารอคอยมาทั้งคืนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:15 นะครับพี่ทีมงานก็เริ่มที่จะ เอาอวนลงน้ำแล้วนะครับก็ได้เวลาในการกวาดอวนหนึ่งรอบ เป็นรอบแรกของเรานะครับตอนนี้ก็ได้เริ่มเก็บเบ็ดกันหมดแล้วนะฮะ เพื่อที่จะลงอวนนะครับแล้วก็ล้อมปลาหมึกขึ้นมา กระแสน้ำค่อนข้างแรงครับเพราะว่าลมแรงมากๆเลยตอนนี้นะฮะแล้วตอนนี้เราก็เก็บแต้มนะฮะไปได้มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบ็ดตกหมึกนะฮะนี่โอ้โหเยอะมาก หลังจากที่อวนลงน้ำเนี่ยมันใช้เวลากี่นาทีถึงจะเอาขึ้นได้ครับเนี่ย
5 นาทีได้ไหม
อ๋อลงแล้ว15 นาทีขึ้นได้เลยใช่ไหมฮะ ตอนนี้มันเริ่มมีตัวแล้วครับพี่
เนี่ยจะกลายเวลาแล้ว
จะเห็นตัวไม่เห็นตัวต้องเปิดไฟเขียวก่อนใช่ไหม อ๋อ
ไฟหลีไฟหลี
หลีลงหลีลงแต่นี้ปลาหมึกมันจะขึ้นนะครับตามที่เราเคยเห็นในคลิปนะครับ อันนี้มีโอกาสได้มาเห็นของจริงนะทุกคนนะก็ ต้องรอลุ้นไปด้วยกัน คลื่นลมค่อนข้างที่จะแรงครับวันนี้แรงมากเลยคือเอาจริงๆแล้วพายุมันเพิ่งจะหมดไปเมื่อวานครับวันนี้ก็คือเป็นวันแรกที่มันเริ่มสงบลงนะฮะก็คือเราเลื่อนเรือมา1 วันเพื่อจะให้รอดจากพายุนะครับวันนี้ก็ถือว่าโดนหางๆลมค่อนข้างจะพอสมควรนะสำหรับใครไม่เคยนี่ก็น่าจะเมาเรือแน่นอนแล้วตอนนี้ก็เริ่มทำการดับไฟแล้วครับ ก็เพื่อที่จะหลอกล่อนะครับพฤติกรรมของปลาหมึกหลังจากดับไฟเสร็จแล้วเนี่ยพี่ทีมงานนะครับก็เริ่มทิ้งอวนทันทีนะไปครับทุกคน เป็นวิธีการที่เราไม่เคยเห็นอีกแล้วนะครับกับการชักอวนแบบนี้ การสาวครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการสาวอวนออกไปนะ ไปนะครับ อวนออกไปแล้วนะครับทุกคน เปิดแสงไฟสีแดงขึ้นมาแล้วทุกคน ก็เป็นการจำลองว่าเป็น ช่วงนี้นะครับก็เป็นที่วุ่นวายมากๆนะครับกับพี่ทีมงานนะครับสารวนกับการกว้านเชือกนะ ที่กำลังเตรียมการนะครับย้ายสมออีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าหันเหตุที่ทางลมนะครับไต่บอกว่าทิศทางลมไม่ได้นะต้องเอาสมอย้ายไปที่ฝั่งท้ายเรือเรียบร้อยนะครับตอนนี้ทีมงานไต่กำลังปรึกษาหารือกันครับว่าจะเอายังไงดีนะครับพอกระแสลมค่อนข้างที่จะแรงมาก เริ่มมีการเปิดไฟขึ้นแล้วครับทุกคน ก็ในช่วงนี้นะครับทางไต่ก็พยายามที่จะหันข้างเรือเข้าหาลมนะครับเพื่อจะให้ตัวเรือเนี่ยเป็นตัวที่บังกระแสลมกระแสน้ำนะครับให้ตรงฝั่งอวนเนี่ยน้ำนิ่งที่สุดนะครับ เพื่อง่ายต่อการสาวอวนขึ้นนะก็เช่นกันกับเรือลำอื่นนะครับซึ่งอยู่ติดๆกันก็ไม่ไกลนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันนะ จะเห็นได้ว่าตัวน้ำข้างเรือจะนิ่งกว่าเดิมนะเมื่อสักครู่นี้น้ำโคตรแรงเลยครับตอนนี้เราก็ต้องรอแสงไฟสีแดงนะครับเปิดให้สว่างจ้าขึ้นนะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าได้เวลาอวนขึ้นนะครับมาครับทุกคน มาครับทุกคนตอนนี้เริ่มเปิดกว้างนะครับ ทำการกว้านอวนขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นนาทีระทึกใจนะครับมาช่วยกันลุ้นว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ จะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะครับกับคลื่นลมที่แรงกระหน่ำนะครับ อุ้ย อุ้ยเรื่อง เยอะอยู่เยอะอยู่ ไม่เหนื่อยแล้ววันนี้ไม่เหนื่อยแล้ว นอนหลับแล้วทีเนี้ย
มีไหมล่ะ มี
แจ่มจรัสแจ่มจรัส และอันนี้ก็ หลังจากที่ลากอวนขึ้นมาได้นะครับ ก็ทำการสาวขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะ สุดยอดนะครับสุดยอดเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ เกี่ยวกับการหาหมึกนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยและชาวคณะก็ต้องขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวจะมีการ ได้หมึกอีกรอบนึงนะครับ มีการสาวอวนอีกรอบนึงตอนตีอะไรพี่เค
ตี 2ครับ
ตี 2ซึ่งเรารอไม่ได้ครับต้องขออนุญาตไปนอนก่อนขอตัวไปนอนก่อน
ใช่ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องไปเตรียมร่างกาย
เดี๋ยวต้องฝากพี่ๆทีมงานทางด้านไต่ทางด้านไต่เขาเป็นคนจัดหาให้เรานะ ก็อาจจะไม่มีการบันทึกวิดีโอถ้าเกิดมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาจะมาถ่ายชมอีกรอบนึงสำหรับในคืนนี้เราต้องขออนุญาตไปนอนก่อนโอเค วันนี้ก็เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้ว 5:50 แล้วตอนนี้ก็ไปนอนกันดีกว่าเนาะไปปิดกล้อง ก็สวัสดีกับเช้าวันใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลงมาดูข้างล่างนะครับ ก็เช้านี้นะครับ อากาศค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคลื่นลมค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยนะฮะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เคนะครับเมื่อคืนนี้ผมตื่นไม่ทันเลยรอบที่สองเนี่ยปลาหมึกเยอะไหมฮะ
รอบที่สองก็ได้มา100 กว่าตัว
100 กว่าตัวเท่ากับรอบแรกไหมฮะ ได้ข่าวเมื่อคืนนี้เขามีการไดกัน3 รอบเลยฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มาทริปทะเลไม่เคยเห็นไต่คนไหนที่มีความสามารถได้หมึกได้ขนาดนี้นะครับ
เรียกผมหัวหน้าก่อนเลยวันนี้เพราะว่าผมได้ปลาแล้วตัวแรก
เหรอ
ปลาเก๋าด้วย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ได้ตัวแรกเลยเหรอ
ตัวแรกครับไปดูแล้ว
โอ้นี่
เรียกผมหัวหน้าแล้ว
วันนี้ผมจะได้กินแกงส้มแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
มีแน่นอนครับ
เหมือนเดิมเลยนะหัวหน้า เฮ้ยทำไมมันคือเรือมันโค้งยังวะเฮ้ยมันโค้งจัดเฮ้ยมันโค้งจัดเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยดูแรงจัดเฮ้ย แล้วดูคลื่นนั่นไหนบอกพายุหมดแล้วไง
ก็เนื่องจากว่าเช้านี้เราตื่นขึ้นมานะมันเจอพายุ
เอาละ
กระหน่ำเข้าแบบไม่ได้ตั้งตัวนะเรากำลังฝ่าพายุคลื่นอยู่ ก็คือกำหนดการเราจะต้องไปที่หมายนอกใช่ไหมเวลานี้ตอนเช้าๆนะเพื่อที่จะออกไปทางด้านนอกนู้นนะครับแต่ตอนนี้เรือไม่สามารถผ่าพายุออกไปได้นะครับโอ้ทุกคนดู มันนั่งไม่ได้อะ มันสูงมากนะ ก็คงจะไม่รอดแล้วนะต้องกลับก่อน ย้อนเข้าไปที่เกาะกูดนะต้องย้อนหรือต้องไปต่อตอนนี้ถึงเกาะกูด
ย้อนไปก่อนไปจอดเกาะหวาย
อ๋อย้อนกลับไปฮะ แย่แล้วครับ
เรือมันเดินทางต่อไม่ได้นะฮะคือคลื่นสูงจัดเลยนี่ที่มานั่งกันอยู่ตรงนี้ท้ายเรือเพราะว่าหน้าเรือนั่งไม่ได้นะเปียกมาเลยหนีมานั่งท้ายเรือกัน ก็จะพาไปชมว่าทางด้านหน้าเรือมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวพาคลื่นมันซับสูงแค่ไหน แรงมากพ้น แรงมาก โอ้ โอ้ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับอันตรายมากเลยตอนนี้เราต้องมาปรึกษากันดูนะครับ จะ fail ไม่ fail ในทริปนี้สำหรับทริปนี้เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับไต่นะ
ใช่ครับ
ถ้าไต่แล้วมีความบ้าบิ่นที่เพียงพอเนี่ยก็คือ
ก็
เราอาจจะมีโอกาสได้ออกไปอีกนะ หลังจากที่เราขับเรือมาตั้งแต่ตอน7 โมงเช้านะฮะเพื่อหนีพายุเราก็เข้ามาที่ชายฝั่งไม่ไกลไม่ไกลนะครับแถวนี้เป็นบริเวณที่เกาะครับ
กอหมากกอหมาก
เกาะมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะตกปลาจานใช่ไหมหัวหน้า
อ่ะครับ
เราจะตกปลาจานใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เสร็จปุ๊บตอนดึกๆตกเลย
ตก
กระมง
กระมง
โอเคพอ
แต่กลางวันนี้น่าจะมีพวกโฉม แต่ไซส์ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก
โฉมมีเหรอ มีอ๋อ
แล้วมีอ่างเกยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ดี กว่าเรากลับบ้านมือเปล่านะครับแล้วเมื่อคืนนี้ก็มีผลงานนะครับจะให้ชมนะครับปลาหมึกได้เป็นพันๆตัวครับผมถือว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นเหลือนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหมายแรกนะครับ ที่เรามาจอดเอาแล้วครับทีนี้ทีมงานของเราเริ่มว้าวุ่นด้วยนะครับบอกตรงว่าตอนนี้เงียนปัดแล้วเนี่ยอยากจะลองนะอยากจะลองแล้ว เฮ้ยนี่ เป็นเสียงแรกนะครับหวีดแรกของเราเลยเช้านี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับว่าหมายนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะยังไม่มีใครได้ลงเลยนะครับก็ทุกคนเตรียมตัวประกอบเป็ดช่วยกันลุ้นและช่วยกันให้กำลังใจนะครับกับทีมงานของเราแค่เปลือกโลกโอเคไปครับไปกันเลย